อ่า เดี๋ยวเรามาต่อกับ ep สองกันเลยนะคะ ก็นี่นะคะ คือที่ได้มาแบบ อืม นี่ค่ะ มันยกไม่ได้ อ่ะ ยกกล้องแทนแล้วกัน แต่มันยังไม่ได้ตกแต่งนะ น้ำมันเยอะไปขออนุญาตนิดนึง อืม <laughs> เป๋วไปหน่อยอ่ะ ใส่เกี๊ยวใช่ไหมอ่ะ อืม ใส่เกี๊ยวนะคะลง กินนิดนึง กินแล้วกัน ข้างในมันเย็นอ่ะ อร่อย คือกลับแล้วอ่ะ มันก็ แล้วตอนไส้มันอ่ะ มันเย็น รู้สึกเย็นเหมือนแบบกินน้ำแข็งอ่ะ เย็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ใครไม่เชื่อมาลองกินได้ เย็นมันสะใจมากเลยอ่ะ เกี๊ยวซ่าจริงนะเนี่ย ข้างในจะเป็นรสโค้กนะคะ กินแล้วมันเย็น ข้างนอกจะเป็นซุปเป็นแบบ ซูกัสเหนียวหนึบเกี๊ยวหนึบอะไรเงี้ย อืม มันเย็นอ่ะ อืม โคตรอร่อยอ่ะ กินนี่กันต่อ นี่ค่ะก็จะเป็นไข่ อุ้ย คว่ำเลย อร่อย หวานหวานนะคะไอ้อันเนี้ย อืม แล้วค่ะก็เกี๊ยวซ่าเขาก็จะเก็บไว้หนึ่งอัน อร่อยมากอ่ะ ดูดิ ไม่ได้ใช้เลยตะเกียบ เอ้ย ไม้จิ้มฟัน เฮ้ย ไม้จิ้มฟันไม่เหมือนนะคะ ไม่เหมือนน้องคนปกติดูดิ แต่เราจะมาลองดูเส้น เส้นเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เราทำได้ไงมันก็จะเป็นอย่างนั้นอะ คือนีทำไม่ค่อยเก่งเนี่ย ก็เป็นอย่างนี้ ตัวเส้นจืดค่ะ ไม่มีรสอะไรมาก แต่ว่าตัวน้ำนะคะ รสโค้ก อืม อร่อย โคล่านะคะ ไม่ใช่โค้ก โคล่า ไม่ซ่านะ แต่เกี๊ยวอะซ่า เย็นอะ ชอบอะ กินอีกกินอีก คือมันเป็นแบบ ถ้าสมมติน้ำท่วมแล้วก็อยู่ได้ ถ้ามีอันนี้เป็นปึกๆเป็นแผ่น เป็นแบบ เป็นกล่องลังๆเลยนะคะ น้ำมันเยอะเหลือเกิน เปรี้ยว นิดนึง เหมือนผงมันหยดอยู่ข้างล่างค่ะ มันก็เลยแบบซดแล้วถึงจะมีรู้ความรู้สึก นี่แต่นี่ทำให้ดูทีนึง มันเหมือนบัวลอยเลยตอนนี้ ดูดิ มันเหมือนมากอะ อืม อยากให้เข้าเซเว่นไทยเร็วๆ มีไหมนะ อร่อย เกี๊ยวโคตรอร่อย เดี๋ยวไปให้หลานกินอันนึง สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ กับ เซตทำราเมงจิ๋วนะคะ ที่เขาเรียกกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นีด้วยนะคะ แล้วถ้าอยากรู้ว่าเกี๊ยวซ่าเป็นยังไงนะคะ ต้องซื้อ ต้องลองซื้อ ชิมเลยนะคะ อันนี้นะคะ นี่ซื้อมาจากโลตัสอยุธยานะ เอ่อฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็น่าจะมีนะคะ ที่เขาเรียกกันร้านซูดิโคอะไรนะคะนี่ก็ไม่รู้นะเพราะไม่เคยไป ดูอันนี้ดิ เล่นต่อแป๊บ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็น กำลังใจให้นีด้วยนะคะ บุยบุย โคตรอร่อยอะจริงๆ